ระหว่างที่มีเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่นี่นะฮะขออนุญาตท่านผู้ชมมีคนพูดถึงเรื่องเขต8หาดใหญ่ เยอะมากว่าเขต8นั้นเป็นเขตแดนสนธยาเป็นเขตโจรคนที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งสีเทาสีดำไปรวมตัวกันที่นั่นเขต8หาดใหญ่นั้นเป็นย่านเศรษฐกิจที่ถูกน้ำท่วมหนักจนกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงทีมกู้ภัยจิตอาสาเข้าช่วยเหลือถูกยิงข่มขู่กลางภารกิจหัวหน้าทีมเลยสั่งยุติงานยามค่ำคืนเพื่อความปลอดภัยก็เลยทำให้เกิดชนวนความล่าช้าในการช่วยเหลือสู่ความสิ้นหวังที่แปรเปลี่ยนเป็นความรุนแรงบางรายงานระบุว่ามีการยิงไล่ใส่ไล่หลังใส่คนขับเจ็ตสกี3นัดและมีเหตุการณ์ยิงซ้ำในคืนวันเดียวกันทำให้หัวหน้าทีมต้องยุติภารกิจในช่วงค่ำเพื่อความปลอดภัยจนในที่สุดเพื่อความปลอดภัยทางการจึงต้องส่งให้ทหารส่งหน่วยซีลเข้าไปดำเนินการกู้ภัยสำหรับที่มาของเขต8มาจากคำเรียกสำนักงานองค์การโทรศัพท์เขต8ตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักตรงนั้นในภาพรวมแล้วท่านผู้ชมครับเขต8คือย่านหาดใหญ่ในตัวเมืองหาดใหญ่หรือไชน่าทาวน์หาดใหญ่ที่เราเคยชินในการไปเที่ยวแล้วเดินกันนะไปตลาดนะกิมหยงโน่นนี่นั่นนั่นคือหาดใหญ่เขตนอกส่วนเขต8นั่นคือหาดใหญ่ในแต่ที่เราเรียกตัวเมืองหาดใหญ่เท่านั้นจริงๆแล้วแบ่งพื้นที่กันเขาแบ่งกันยังไงเขาแบ่งกันที่เส้นทางรถไฟหน้าสถานีรถไฟคือหาดใหญ่ในส่วนหลังสถานีรถไฟคือเมืองหาดใหญ่ทางภูมิศาสตร์ถ้าเปรียบเทียบหาดใหญ่เป็นกรุงเทพหาดใหญ่ก็เหมือนฝั่งธนที่ต้องรองรับน้ำท่วมตลอดส่วนเมืองหาดใหญ่ฝั่งพระนครเนี่ยน้ำท่วมไม่ได้ในทางสังคมเขต8หรือหาดใหญ่ในอดีตคือแหล่งรวมของพวกร้อยพ่อพันแม่และมีชุมชนมุสลิมเชื่อมไปถึงควนลังต่อเนื่องไปถึงย่านบางแฟบและอำเภอบางกล่ำเขต8หรือว่าเขตหาดใหญ่ในจึงเป็นพื้นที่รองรับคนอพยพจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งหนีภัยการก่อการร้ายของผู้แบ่งแยกดินแดนมาอยู่ที่หาดใหญ่พักที่หาดใหญ่ก็คือมาพักที่เขตในก็คือเขต8นี่เองโดยเฉพาะมุสลิมจากปากพยูนจังหวัดพัทลุงแถมยังมีย่านวัดโคกสมานคุณที่เป็นเหมือนแหล่งสลัมใหญ่เทียบได้เผลอๆใหญ่กว่าคลองเตยแหล่งสลัมซะอีกส่งผลให้เขต8หรือหาดใหญ่ในเป็นแหล่งรวมของพวกสีเทารวมทั้งสีดำด้วยมีโกดังสินค้าเถื่อนเต็มไปหมดเหล้าบุหรี่รวมทั้งถึงแหล่งค้ายาเสพติดใหญ่แล้วล่าสุด 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นกลายเป็นแหล่ง call center เว็บพนันออนไลน์ไปตั้งศูนย์รวมที่นั่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องปกปิดอีกต่อไป นะถึงแม้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะมาอ้างว่าเขต8ไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นไม่จริงร้ายแรงมากเป็นแหล่งที่ศูนย์รวมอาชญากรและอาชญากรรมทุกอย่างและที่สำคัญที่สุดคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านเป็นอดีตผู้กำกับหาดใหญ่ท่านต้องรู้อยู่แล้วรวมทั้งผู้กำกับหาดใหญ่คนปัจจุบันที่เพิ่งถูกย้ายไปเพราะว่าบกพร่องในหน้าที่ก็เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 47 รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่คิดว่าการที่พลเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกเขต8นั้นเป็นเขตไม่ใช่เขตโจรหรือเขตอาชญากรรมนั้นไม่น่าจะตรงต่อความเป็นจริงผมคิดว่าอะไรถ้ามันเป็นความจริงนะฮะอย่าไปปกปิดดีกว่ายอมรับความจริงนั้นแล้วก็หาทางแก้กันไปนะฮะกวนสจ.กอล์ฟเมื่อเดือนพฤษภาคม 2568 ที่กระทืบตำรวจในหน่วยเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งท้องถิ่นติดตามจับกุมได้หาดใหญ่เขต 8 เชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองท้องถิ่นระดับชาติและตระกูล 888 หรือบ่อนการพนันและแก๊งพนันออนไลน์ท่านผู้ชมครับนี่คือที่มาเขต 8 นี่ผมพูดคร่าวๆนะฮะวันหน้าวันหลังเดี๋ยวจะลงรายละเอียดมีตัวบุคคลเกี่ยวข้องในเรื่องเขต 8